I need to bring on Monday.
You got to take this back into work.
Yeah, Monday, not today.
You say you get put it in the post box.
No, Joan said just keep it in the pool, need to bring to work.
Yeah.
Yeah. Then they
I was telling you here to put it in the
No, they have the Cat said they have the something to correction everyone to correction.
fire. Collect everybody.
Yeah.
Put it all together, yeah.
Yeah, because they know that. นี่พี่น้องผักขมลวกเสร็จแล้ว เห็นไหมควันออก เดี๋ยวจะไปไข่เดี๋ยวจะไป ไม่รู้ว่าไข่ค่อยจะเป็นแบบไหน ขออนุญาตบีบน้ำออกก่อนนะไลฟ์นี้ค่อยก็จะนั่งไปนั่งกินแบบแซ่บๆด้วยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่า เดี๋ยวค่อยจะให้ดูนะว่าขนมจีนค่อย
I can see how it is now.
เนี่ย ขนมจีนค่อยนี่ถ้วยใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วค่อยก็จะเอาน้ำยาที่ค่อยทำไว้เทลงไปเลยนะคะ พี่น้องนี่ คือค่อยเป็นคนที่กินอะไรไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขา น้ำยาหลายโพดด้วยปัตตานีนี่ นี่ใส่ไปเลยนะคะ กินแบบนี้ กินแบบน้ำยาหลายๆ เดี๋ยวขออนุญาตดูควันออกนะคะ ขนมจีนกินกับ chopstick ตะเกียบบ้านเรา มีไข่พร้อมเด้พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อ อู้ไข่ต้มนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ไข่ต้มยางมะตูมของเรา ไข่ต้มนี่มีประโยชน์นะคะ ไข่นี่มีติดบ้านตลอดเด้อพี่น้อง ซื้อมาไว้ตลอด2แพ็ค อย่างน้อยต้องมีติดบ้านตลอด1แพ็ค2แพ็ค โอ้โห มองเห็นหรือเปล่า You saw them, the light is coming, you can't see proper. นี่พี่น้องค่ะ ใส่ไข่ต้มไปเลย แล้วก็ผักขม ผักขม ค่อยก็จะกินกับแกล้ม นี่พี่น้องเอ๋ย ค่อยก็จะไปนั่งทานนะคะ ดูข่าวไปด้วย ความแซ่บไม่ปราณีใคร เนี่ย สปาเกตตี เย้ พี่น้องเอ๋ย ว่าหันได้ซิมเลยค่ะ เพราะว่าน้ำเฮ็ดไว้2มื้อแล้ว แช่ตู้เย็นไว้ จะเอาทิ้งก็เสียดาย เพราะว่าใช้น้ำยาปลากระป๋อง พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตซิมก่อน
Sit in
Yes. ผักขม อืมอือหือคือมาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย จะขออนุญาตไปกินแล้ว ผักขมหนึ่งหม้อ ออกมาได้แค่นี้อ่ะ พี่อุงอิง บ้านนี้คือไลฟ์สไตล์อีกบ้านหนึ่ง อีสาน UK อีสาน UK อีสาน UK ดันน้องอุงอิงค่ะ แต่บ้านนี้เราก็ยังดันเหมือนเดิมกระดันคือเก่า ลงคลิปสั้นเกี่ยวกับน้อง เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์หลังจากแบบเย็นๆสักหน่อยนะคะ เย็นๆแบบช่วงเย็นๆที่นี่นะคะ คุณพี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆมากินขนมจีนด้วยกัน เพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะหิวมากคุณพี่ หิวมากเลยคุณพี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆน้องอิงก็ยังอยู่ในใจเราเสมอ อยู่ในใจคือเก่า พี่น้องคะวันนี้ศรีสะเกษเนาะเมื่อเช้าอ่านอยู่ศรีสะเกษอำเภอ ยางชดาน้อยหรืออะไรสักอย่างนี่นะคะ เมื่อเช้าอ่านอยู่ เมื่อเช้าอ่านอยู่ ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณพี่ค่ะมาค่ะ น้ำยาขนมจีนแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะวันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะ น้องอิงก็ยังอยู่ในใจเราเสมอค่ะ อีกบ้านหนึ่งอีสาน UK สมศรีค่ะ คุณพี่ค่ะบ้านนั้นดันตลอด บ้านนั้นดันให้ตลอดค่ะ นี่มาเด้อค่ะเด้อจะขออนุญาตไปทานแล้วนะคะ พี่น้องค่ะกินกับผักขมแล้วก็ไข่ต้ม แต่ว่าวันนี้ใช้ตะเกียบนะคะ ผักขมมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆค่ะ แบบว่ามันถูกด้วยก็เลยแบบซื้อมาลวก เอามาเขาเอิ่นมาเอามาลวกน้ำเอามาต้มแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็บีบน้ำออกกินไปเลย แต่ว่า กินดิบก็ได้ กินดิบก็ได้ กิน